อ่าสวัสดีครับจะมารีวิวนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ประกอบนะครับผมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแต่ตัวนี้เป็นทรง Telecaster นะครับก็ค่อนข้างหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสี sun body ไม้แท้นะครับแจกลายไม้สวยมากนะครับดูนะครับอ่าแล้วก็เป็นสี sunburst นะครับ สีแบบนี้แบบสีเด layer แบบนี้คือสวยมากนะครับ จะหายากนะครับ สีแบบนี้ตัวไม้จะเป็นเอ่อทึบๆหน่อยนะครับผมอ่า ก็ตัวนี้ก็มีง่ายๆครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ Selector สามแก๊กนะครับนี่ครับเป็นอ่า single coil for Tele นะครับตัวหลังนะครับ แล้วก็ตัวเล็กเป็นอ่าเขาเรียกว่าลิปสติกนะครับ pickup lipstick นะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูเอาบอด้านหลังนี้ body ไม้สวยมาก ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ใช่ไม้ basswood หรือว่าไม้ alder นะครับ ซึ่งแบบลายเขาค่อนข้างชัดเจนมากแล้วก็สวยมากนะครับ อ่าเป็นไม้แท้แล้วกันนะไม้ไม้แท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าลายไม้คือแบบเด่นมากๆนะครับเฉลี่ยด้านหลังด้านหน้าก็ว่าหล่อแล้วนะครับ เจอด้านหลังเข้าไปนี่หล่อไปอีกนะฮะโอเคนะดูนะครับอ่าด้านหลังก็จะมีรูใส่สายนะครับ รูใส่สายก็จะไม่ได้เป็นตรงๆนะครับ จะมีการแบบ เอ่อ curve เป็น layer นะครับ curve curve นะครับอ่าสวยงามเหมือนกันนะ อ่าฝาปิดคอเรียบร้อยนะครับ ต่อมาที่คอนะครับ คอก็จะเป็นคอขาวนะครับเมเปิลนะครับ เคลือบเรียบร้อยนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะเงาเงาๆเห็นไหมครับ ดูจากกล้องนะครับ จะมีความเงาเงาๆนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ อ่า ก็คือเคลือบทั้งหน้า fingerboard แล้วก็หลังนะครับ หลังคอ นะเดี๋ยวทีละอย่างเนาะ ต่อมาที่หัวนะครับทำ decal โลโก้ Fender ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ลูกบิดนะครับ เป็นทรง standard นะครับ อ่า อ่า string T ครบ สอง อันนะครับทำด้านหลังก็เคลือบสวยๆเลย ตรงนี้เคลือบดีมาก งานดีมาก คอเคลือบอย่างดีเลยครับ ด้านหน้าโอ้โหหัวนี่คือกริปนะ เคลือบแต่ว่างานเขาค่อนข้างดีนะ จะไม่ฝืดมือนะครับ ต่อให้เปียกๆก็ไม่ฝืดนะครับ ลองแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า skunk แท้นะครับ อ่า สวยๆเลยนะ เป็นไม้แบบแท้ๆเลยนะ ฝังเข้าไป นะ เพื่อความสวยงามนะครับผม อ่า ตัวนี้คือเล่นปกติทุกอย่างนะครับผม touching ค่อนข้างต่ำเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะผมมีตัววัดนะครับ ก็มาตรฐานนะครับ อันนี้นะครับ ก็สายหนึ่งเนี่ยสายหกนี่อยู่ประมาณสองนะครับ ซึ่งก็โอเคละต่ำสายหนึ่งนี่อยู่จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้านะครับ ซึ่งต่ำเลยนะครับผม เล่นง่ายมาก เอาลงได้อีกนะครับ ไม่ใช่เอาลงไม่ได้นะ เอาลงได้อีกนะครับ ค่อนข้างต่ำแล้วก็เล่นง่ายสำหรับมือใหม่ แล้วก็คอเป็นคอเล็กๆด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็น Tele คอใหญ่นะครับ เป็น Tele คอเล็กนะครับ ดูครับจับก็ จับง่ายๆนะครับ เวลามือใหม่เล่นก็เล่นง่ายนะครับ มันจะเป็นคอร์ด C เนี่ย ทั่วไปเลยง่าย ๆเลย คอร์ด G คอร์ด F ยิ่งง่ายเลยครับ อ่าเพราะว่าด้วยความที่คอมันเล็กแล้วก็จับง่าย ตัวนี้ fret เป็นไซส์ fret เป็น medium jumbo อีกต่างหากเพื่อเล่นง่ายขึ้นไปอีกนะ โอ้ตัวนี้คุ้มเลยนะครับราคานี้คือแบบจบๆนะครับรีวิวอ่าลินคลิปนี้ถ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ ประมาณ สี่ ทุ่มนะครับ โอเคอ่าพูดถึงอ่าก็ตำหนินะครับ ตัวนี้มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือขันคอไม่ได้นะครับอ่าปกติกีตาร์อ่ากีตาร์จะมีรูขันคอตรงนี้นะครับ รูขันคอก็คือตั้งคอให้มันลงแอ่นขึ้นหรือโก่งลงก็ตั้งคอตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันตรงนะครับผมแต่ทีนี้มันขันไม่ได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจครับ ถึงแม้ตรงนี้จะขันไม่ได้แต่ว่าคอตรงครับตอนนี้อ่าคือคอมันตั้งแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองครับคือตั้งคอถ้ามันตั้งจบก็คือจบนะครับถ้ามันเล่นอยู่กับสภาพอากาศเดิมๆมันก็ไม่มีการเพี้ยนนะครับผมอ่าอ่าหรือว่าจะเพี้ยนกันนิดนิดหน่อยครับไม่มีผลต่อการใช้งานอะไรมากมายครับก็คือตัวนี้แจ้งตามตรงนะเวลาขายของผมก็จะแจ้งตามตรงนะครับคอขันได้ก็ต้องแจ้งว่าขันได้คอขันไม่ได้ก็คือขันไม่ได้นะครับอ่าก็คือ ปกติจะใช้เหล็กขันคอพวกนี้ครับหกเหลี่ยมเนาะเบอร์สี่เบอร์ห้าก็ว่ากันไปเนาะขันตรงนี้นะครับขันเพื่อตั้งอ่าคอคือคอมันตั้งมาตรงอยู่แล้วนะครับอ่าค่อนข้างตรงเลยนะ อ่าวัดด้วยผมวัดด้วยสายตาแล้ววัดด้วยสายตานะครับก็คือการส่องจากท้ายเนี่ยครับวิ่งไปวิ่งจากท้ายคอวิ่งเข้าไปหาหัวนะครับแล้วก็ผมจะมีอุปกรณ์ของผมก็คือ นี่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับไม่ได้ไม่ได้วัดมั่วๆนะครับผมจะมีอุปกรณ์ผมไม้บรรทัดนะครับไม้บรรทัดวัด คอนะครับตัวนี้ก็ทาบลงไปนะครับนี่นะมันจะพอดีล็อกของมันนะครับพอดีร่องเฟดของมันนะครับก็วัดเรียบร้อยนะครับก็โอเคนะครับคอตรงอยู่นะครับ อ่า ขึงสายนะครับต้องต้องตั้งต้องวัดคอตอนที่ขึ้นสายแล้วนะครับอืมไม่ใช่วัดคอตอนสายตอนไม่มีสายนะครับเพราะว่าสายเนี่ยมันล้างคอนะครับเนี่ยสายเนี่ยหกเส้นเนี่ย นี่ใส่เบอร์สิบนะครับมันล้างคออยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นพอสายล้างคอเสร็จแล้วคอก็จะมีอาการเราก็ปรับตั้งตอนนี้คือปรับให้เรียบร้อยนะครับแนวทัดมาตรฐานนะครับเหล็กนะก็ไปก็เล่นได้เลยนะครับผมอนาคตเปลี่ยนสายก็เปลี่ยนปกติ เปลี่ยนสายสอดจากตูดด้านหลังปกติแล้วก็ใส่ที่ลูกบิดปกติไม่มีผลอะไรนะครับเบอร์สิบนะครับอ่าถ้าใช้เบอร์เก้าก็อาจจะแล้วก็ขยับตรงนี้ขึ้นนะครับง่ายๆนี่แจ้งไว้เลยนะครับ อ่าไม่มีผลต่อการเล่นและการใช้งานนะครับผมแค่มันขันไม่ได้เนาะอ่าตัวนี้นะครับก็ขายราคาแบบแค่นี้ สองพัน กว่าบาทก็คือ ได้คุณภาพ ได้คุณภาพ body นะสองพันกว่าบาทคุณได้ body ที่สวยขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ volume tone วงจรให้งานปกติปิกอัพเสียงดีนะครับตัว neck ตัว bridge แก๊กผสมนะครับ แล้วก็หัวเป็นคอคอเป็นคอเคลือบอีกหัวทำโลโก้โลโก้เรียบร้อยคือราคานี้คือซื้อไปเล่นซื้อไปใช้งานอย่างนี้ก็คุ้มครับผม อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยตัว bridge ก่อนเลยนะครับ อ่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับอ่าก็จะ test ให้ดูคร่าวๆเนาะให้ฟังอ่า sound ของเสียงคร่าวๆนะครับว่ากีตาร์ตัวนี้เสียงออกมาประมาณไหนนะครับ นี่ตัว bridge นะครับค่อนข้างดีเลยเสียงหนานะ อ่าตัวบิดประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะมีความทแวงแล้วก็เด้งพอสมควรเลยนะ ไม่บางนะครับ ตัวบิดนะดีมากนะ เป็นเซรามิกนะครับ เจแปนนะครับผมอ่าต่อมาแก๊กผสมนะครับ แก๊กผสมเนี่ยเป็นคู่นี้นะครับ ก็จะเป็น hum tethering ไปในตัวเนาะ ก็จะไม่มีเสียงจี่มารบกวนเลยนะครับ เสียงจี่มันเกิดจากพวกสายแจ็คนะครับหนึ่งสายแจ็คนะครับสองก็คือพวกวงจรต่างที่ผมเหยียบเนี่ย กราวที่ผมเหยียบมันก็จับมันเดินกีตาร์มันก็จะมีจี่แล้วก็ตู้แอมนะครับอ่าประมาณนั้นนะ มันก็เล่นสิบที่ก็จี่สิบที่ครับ ไม่เหมือนกันนะครับกีตาร์ตัวละแสนก็จี่นะครับโอเค นี่แก๊กผสมคือหล่อมาก โอ้โหหล่อเลยแก๊กผสมนะฮะ ต่อมาตัวเน็กนะครับ ตัวเดียวเลยเป็นลิปสติกนะครับผมก็จะเสียงแบบหนาๆ โอ้โห โอ้โห ค่อนข้างหล่อนะครับ ทุกแจ็คเลยนะ เสียงดีมากครับ โอเคหาต่อมานะครับ เป็นเสียงแตกนะครับ ก็แน่นอนครับ pickup single coil นะครับ เสียงจี่มาแน่นอนครับ เนี่ยครับ จี่แน่นอนครับ เรื่องปกตินะครับ หรือว่าถ้าชอบ sound แบบนี้ก็ อันนี้คือผมใช้สดๆนะครับ กีตาร์เข้าตู้แอมป์แล้วก็ถ่ายด้วยมือถือนะครับ ไม่ได้ผ่านกระบวนการเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นนะครับ คือถ่ายสดๆเลยนะครับ กล้องก็จะบันทึกเสียงสดๆหน้าตู้เลยนะครับ นี้มันเรื่องจี่เป็นเรื่องธรรมชาติของกีตาร์ที่เป็น single coil นะครับ โอเคครับ ลองมาต่อ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ overdrive นะครับ ต่อมาแก๊กผสมก็จะไม่จี่เลยนะครับเนี่ย ต่อมาตัว neck ครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียง clean แล้วก็เสียงแตกนะครับ เสียงแตกก็จะหล่อๆแบบนี้เป็นสไตล์เป็นวินเทจบวก modern นิดๆนะครับ ก็เล่นได้กว้างเลยทีเดียวเชียวอ่ะถ้าอยากเป็นเสียงแตกที่แรงขึ้นนะครับ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะจี่เยอะขึ้นเนาะ ลองดู อ่า ลองดูนะครับ เดี๋ยวถามว่าเอาอยู่ไหมเล่นได้นะครับ แต่ต้องมี แต่ก็คือมีเสียงจี่เยอะมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จบการรีวิววันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ